สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดาหน้าต้านครม.แก้กฎหมายเงินชราภาพ หวั่นเงินออมหมดก่อนแก่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เมื่อวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับครม.ได้มีการอนุมัติให้แก้กฎหมายเงินชราภาพนะครับ ซึ่งจะให้ท่านผู้สูงอายุสามารถนำเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันได้นะครับทำให้ตอนนี้นะครับมีหลายองค์กรหลายฝ่ายออกมาค้านมติครม.ดังกล่าวนะครับ เหตุผลก็คือถ้ามีการแก้กฎหมายตัวนี้นะครับท่านผู้สูงอายุก็อาจจะเอาเงินที่ออมไว้ออกมาใช้กันจนหมดนั่นเองนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ หวั่นเงินออมหมดก่อนแก่ ดาหน้าต้านครม.แก้กฎหมายเงินชราภาพ ข่าวของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกห้า นะครับ ทีดีอาร์ไอ สภาพัฒน์ กฤษฎีกา สำนักงานกพ.สำนักงบประมาณ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.นะครับ ลุมค้านแก้พรบประกันสังคม ที่ให้นำเงินสะสมกรณีชราภาพออกมาใช้ ชี้ผิดหลักการประกันสังคม เสี่ยงเงินออมตอนสูงอายุลดลง และส่งผลกระทบต่อเงินกองกลาง และผู้ประกันตนรายอื่นๆในอนาคต ทั้งเร่งให้เงินกองทุนหมดเร็วขึ้น กระทบให้รัฐบาลต้องนำเงินมาสนับสนุน และผู้ประกันตนอาจต้องส่งเงินสมทบสูงขึ้น นายณนฤทธิ์ พิสนยบุตร นักวิชาการอาวุโส สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ทีดีอาร์ไอ กล่าวถึงร่างพรบประกันสังคมฉบับที่ พศ ที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบ เพิ่มเติมสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตน สามารถนำเงินสะสมกรณีชราภาพออกมาใช้ก่อน ที่จะมีอายุ ห้าสิบห้า ปี หรือนำไปใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ว่า หากเอาเงินออมเพื่อเกษียณอายุมาใช้ก่อนในระยะสั้น อาจจะมีประโยชน์ เพราะว่าเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัว หนี้ครัวเรือนสูง เงินเฟ้อสูง แต่มีความเสี่ยงคือในท้ายที่สุดแล้ว เงินออมตอนสูงอายุก็จะหายไป หรืออาจจะนำเงินชราภาพมาใช้ค้ำประกันแล้วถูกยึดไป ขณะที่ผลทางอ้อมจะทำให้คนปรับตัวน้อยลง ไม่ลดรายจ่าย ฟุ้งเฟ้อจากการเล่นการพนัน ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ และถ้าเกิดเจอวิกฤตในอนาคตอีกก็จะไม่มีเงินออมมาช่วยแล้ว จึงไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะเอาเงินก้อนนี้มาใช้ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า แม้ครม.จะเห็นชอบการแก้ไขพรบประกันสังคม แต่เนื่องจากเป็นการแก้ไขกฎหมาย จึงต้องส่งร่างให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจแก้ แล้วก็จะต้องมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภา ขณะเดียวกันก็มีข้อสังเกตของหน่วยราชการที่ส่งความเห็นเข้าที่ประชุมครม.ที่แสดงความเป็นห่วงกับกรณีนี้ โดยสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ระบุว่าหลักการของร่างพรบฉบับนี้ที่แก้ไขระบบบำนาญชราภาพอาจจะไม่สอดคล้องกับหลักการประกันสังคมที่มุ่งลดความเสี่ยงในกรณีที่ผู้ประกันตนจะมีชีวิตยืนยาวกว่าเงินที่เก็บออมไว้ เงินกองทุนชราภาพนั้นเป็นเงินกองกลางที่สำนักงานประกันสังคมบริหารจัดการไว้ทยอยจ่ายให้กับผู้ประกันตนเมื่อเกษียณอายุเป็นรายเดือนตราบจนวันสุดท้ายของชีวิตการดึงเงินจากกองทุนชราภาพนอกจากจะทำให้หลักประกันทางรายได้ยามชราภาพของผู้ประกันตนที่เลือกใช้สิทธิ์ลดลงแล้วยังส่งผลกระทบต่อเงินกองกลางและผู้ประกันตนรายอื่นๆในอนาคตอีกด้วยอีกทั้งอาจเป็นปัจจัยเร่งให้เงินกองทุนหมดเร็วขึ้นส่งผลกระทบให้รัฐบาลจะต้องนำเงินมาสนับสนุนกรณีกองทุนไม่เพียงพอเช่นเดียวกับสำนักงานกอพอเห็นว่าควรคำนึงถึงผลกระทบต่อความมั่นคงทางรายได้ยามชราภาพของผู้ประกันตนเนื่องจากรายได้หลังเกษียณของผู้ประกันตนลดลงจนอาจไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตในอนาคตและมีความเสี่ยงที่จะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐในท้ายที่สุดขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีความเห็นว่าควรมีมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีโอกาสในการเข้าถึงหลักประกันชราภาพในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อความมั่นคงของรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนเนื่องจากการเปิดทางเลือกให้สามารถเลือกรับเงินบำเหน็จชราภาพได้ในกรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนอาจส่งผลให้ผู้ประกันตนขาดความมั่นคงทางรายได้ยามชรา กระทบต่อภาระการคลังของรัฐบาลในระยะยาวและควรมีการกำหนดทางเลือกเชิงนโยบายอื่นเช่นการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์หรือเหตุฉุกเฉินอื่นๆนำไปลงทุนทำงานอื่นๆในช่วงที่ประสบเหตุวิกฤตโดยไม่เสียดอกเบี้ยส่วนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีการะบุว่าการแก้ไขดังกล่าวจะทำให้ผู้ประกันตนมีหลักประกันรายได้เมื่อเกษียณลดลงสมควรต้องมีมาตรการรองรับในระยะยาวไว้ให้ชัดเจนและควรมีแนวทางในการรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงของระบบประกันสังคมที่ชัดเจนด้วยขณะที่สำนักงบประมาณตั้งข้อสังเกตว่าควรกำหนดเป็นบทเฉพาะกาลให้ดำเนินการในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงวิกฤตสำหรับสำนักงบนะครับก็คือจะให้อนุมัติเป็นการชั่วคราวนะครับไม่ได้เป็นการถาวรเหมือนกับที่ทางคอรอมออนุมัติมาในครั้งนี้นะครับก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับท่านที่กำลังรอมาตรการคนละครึ่งเฟสห้าอยู่นะครับวันนี้มีข่าวแล้วนะครับว่าน่าจะมาประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโดยเฉพาะมีหลายๆฝ่ายนะครับได้ออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลเข็นมาตรการนี้ออกมาให้ทันหนึ่งมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะมาทันหนึ่งมิถุนายนหรือไม่นะครับส่วนท่านที่รอมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนหรือกลุ่มเปราะบางนะครับก็คงจะได้ลุ้นไปพร้อมกับมาตรการนี้นะครับเพราะว่ามาตรการนี้นะครับเดี๋ยวนี้จะพ่วงมาด้วยมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของสองกลุ่มดังกล่าวนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับคลังพร้อมต่ออายุมาตรการคนละครึ่งเฟสห้า ข่าวของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกห้า นะครับ นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาออกมาตรการคนละครึ่งระยะที่ห้าตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดโดยเฉพาะการจัดการงบประมาณมาอุดหนุนโครงการซึ่งกระทรวงการคลังจะต้องขอประเมินการจัดเก็บรายได้และผลกระทบต่อฐานะการคลังให้ชัดเจนอีกครั้งก่อนเสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งทั้งนี้การใช้เงินในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าจะมาจากพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงิน ห้าแสนล้านบาทซึ่งขณะนี้เหลือ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ส่วนวงเงินที่เหลือดังกล่าวจะเพียงพอและจำเป็นที่จะต้องมีการกู้เงินมาใช้เพิ่มเติมหรือไม่จะต้องประเมินการจัดเก็บรายได้รัฐบาลในเดือนเมษายนนี้ก่อนซึ่งจะมีความชัดเจนหลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้รวมถึงเงินที่เรียกคืนมาจากโครงการคนละครึ่งในระยะที่สี่ด้วยสิ่งที่ต้องจับตาก็คือเรื่องการท่องเที่ยวที่จะฟื้นกลับมาซึ่งจะเป็นส่วนช่วยหนุนรายได้ของภาครัฐให้ดีกว่าประมาณการไว้เดิมมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้แนวโน้มท่องเที่ยวอยู่ในสัญญาณที่ดีจึงต้องขอรอดูก่อนนี่นะครับก็คือต้องลุ้นสองเรื่องนะครับลุ้นว่าจะมาทันเดือนมิถุนาหรือไม่นะครับแล้วก็จะพ่วงด้วยมาตรการเพิ่มกำลังซื้อของกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางด้วยหรือไม่นะครับคาดว่า สิบห้า พฤษภาคมนี้น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับ